สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการดู ภาพ ปาฏิหาริย์นะครับ ซีเปีย ภาพซีเปียนะครับภาพปาฏิหาริย์ซีเปีย ว่าแยก ยังไงว่าอันไหนกระดาษ EP อันไหนกระดาษโกดักโปนะครับ มี2แบบนะครับกระดาษโกดักโปนี่เป็นของ rare item เลยมีน้อยมี ผมเดา นับได้อยู่ประมาณ 4-5 บานนะครับที่หมุนเวียนกันนะแต่ว่าคนสร้างเขาก็บอกว่าประมาณ20 บาน30 บานอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเขาก็ไม่เคยนับเขาก็ไม่เคยรู้ครับเพราะว่ามันเป็นการผิดพลาดในการอัดภาพนะครับต้องเล่าก่อนกระดาษ EP เนี่ย มันเป็นการผิดพลาดของผมไม่รู้ว่าผิดพลาดหรือความบังเอิญนะบังเอิญ ของการ ร้านเขาก็ไม่รู้ครับคนสร้างก็ไม่รู้ เพิ่งมารู้กันเพราะว่ามันจะเทียบสีเทียบอะไรกันเนี่ยมันคนละแบบพอมาดูข้างหลังอ๋อมันคนละยี่ห้อกระดาษแล้วกระดาษโปเนี่ย คือสวยเป็นภาพที่มีความคมชัดความสวยแล้วก็มีติดลายนิ้วมือ แต่กระดาษ EP เนี่ย ติดแต่ติดน้อยติดไม่ค่อยเห็นนะครับต้องดูดีๆครับต้องดูดีๆต้องมองต้องเพ่งมองดีๆต้องส่องดีๆถึงจะเห็นแต่ กระดาษ EP เนี่ยมองเผินๆเนี่ยมองเห็นเลยมองเห็นลายมือเลยเหมือนภาพใหญ่เลยครับเหมือนภาพใหญ่เลยแบบนี้เลยเห็นเลย ข้างบนก็เห็นก็ไม่ได้ชัดมากเท่ากระดาษใหญ่แต่เห็นครับข้างบนเห็นเป็น ลายสีน้ำเงินนะครับตรงนี้ครับเหมือนภาพใหญ่เลย เนี่ยเป็นลายเนี่ยเหมือนให้ดูอีกทีนึง ก็คือผมเดาว่าน่าจะทางร้านอัดฟิล์มอัดรูปนะครับ เขาน่าจะแบบ กระดาษหมดหรืออะไรประมาณนี้ครับคือยังไม่ครบจำนวนเขาก็เอากระดาษเหมือนกระดาษ โกดักใส่ไปเพิ่มให้มันครบจำนวนนะผมเดานะ แต่ก็ทำเป็นผลดีเป็นของที่นิยมเป็นของหายากของ rare item ไปเลยครับตอนนี้ เป็นที่นิยมเลยครับเพราะเป็นรุ่นผมว่าที่ติดลายนิ้วมือ1 นิ้วมหัศจรรย์มากเลยครับติดลายนิ้วมือเพราะเป็นความคมชัดมาก อันนี้ผมชอบส่วนตัวผมก็ห้อยอยู่นะครับรุ่น กระดาษโปนะครับ ทีนี้วิธีการแยกไงหนึ่งเลยดูสีก่อนเลย เทียบมาดูสีนะ สีต่างกันชัดเจนครับเนี่ยเห็นไหม กระดาษโปนะครับนะกระดาษนิยมนะครับ กับกระดาษ EP นะครับเนี่ย เดี๋ยวนะนี่เห็นไหมครับนะชัดนะ เห็นไหมครับ ความคมหนึ่งเลยความคมชัดต่างกันสีต่างกัน กระดาษโปขวามือนะครับกระดาษโปเนี่ยจะ คมชัดกว่า เข้มกว่าอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูภาพใหญ่ดีกว่า นี่นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมจะเข้มกว่าความคมชัดจะชัดกว่าครับชัดกว่าแต่ถ้าภาพใหญ่เนี่ยคือแยกแทบไม่ออกชัดพอๆกันแต่ภาพเล็กเนี่ย แบบเนี้ยครับจะความคมชัดน้อย นะครับ ในซีเปียนะ นี่ในถ้าเป็นกระดาษโปจะ ชัดเห็นไหมครับชัดเห็นมองแบบนี้ยังจะเห็นลายมือครับ กระดาษโปรครับโกดักโปรมีเฉพาะซีเปียนะครับมีเฉพาะซีเปียปี64นะครับขาวดำไม่มีนะครับขาวดำมีเฉพาะ EP นะครับ EP Media ครับ EP Media เนี่ยยี่ห้อเนี่ยครับนะฮะ ครับ EP Media เห็นไหมครับขาวดำมีเฉพาะอันนี้นะแต่กระดาษโปรมีทั้งสองแบบ สองแบบเนี่ยกระดาษโปรยังไงกระดาษยี่ห้อผมให้ดูยี่ห้อ นี่มองเห็นไหมครับเนี่ย Royal Professional นะครับเห็นไหม ไม่ใช่ Royal Kodak ไม่ใช่สักอย่างนะผมอ่านก็ไม่ออก มองไม่เห็นชัดKodak Professional เนี่ยประมาณนี้ครับนะ คือกระดาษคุณภาพดีนะครับ ประมาณนั้นคือมันเป็นความบังเอิญเขาช่าง ร้านเขาอัดมามันติดมานะครับแล้วทำเป็นผลดีกับภาพเนี่ยครับกับภาพรุ่นนี้เลย นี่ผมจะให้มาดูความชัดๆแตกต่างกันยังไง ต่างกันยังไงนะครับ หนึ่งเลยก็คือ ข้อดีของรุ่นนี้คือ ติดลายนิ้วมือครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหมเห็นไหม ติดลายนิ้วมือครับ นี่เห็นไหม ลายนิ้วมือเป็นริ้ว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  มีเฉพาะกระดาษโปรเท่านั้นครับปี64เท่านั้น ขนาดปี43ก็ไม่มีครับ ฟิล์มของ จานตัวก็ไม่มีนะครับมีเฉพาะฟิล์ม ลุงกมลปี64เท่านั้นนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเป็นริ้วเป็นริ้ว จุดเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเป็นสีจุดสีน้ำเงินลายมือด้านบนเนี่ยอันนี้จะเป็นน้ำเงินชัดเลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมลายนิ้วมือเห็นชัดเลยนะครับนี่การโปนะดูตรงสื่อครับดูตัวหนังสือนี้1นิ้วนะครับเนี่ย1นิ้วอ่ะชัดยังกับกระดาษแบบ กระดาษ5นิ้วเลยครับอย่างกับ5นิ้ว11นิ้วชัดขนาดนี้เลยครับเห็นไหมเราจะให้ดูอีกไปดูไปเรื่อยนะเห็นไหมครับเนี่ย โอ้มันจะชัดมากชัดมากชัดแบบเนี่ยมาใกล้ๆเลยนะไอ้รูป1นิ้วนะครับเห็นไหม นี่หน้าตาหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อกล้วยนะครับเห็นไหมชัดมาก นี่อันนี้คือนี่ผมขยายนะเห็นไหมอิติเนี่ย คือง่ายตัวหนังสือมันจะไม่แตก คือการยิงสีมันจะไม่แตกกระดาษมันจะรองรับสีได้ดีมากครับ มันคมชัดมากเห็นไหมให้ดูไปเรื่อยดูหน้าหลวงพ่อเห็นไหมครับชัดไหมครับชัดเลยอ่ะ ผมว่าชัดเลยอ่ะ ทีนี้มีวิธีการแยกยังไง ให้ดูความแตกต่างกันเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแยกเห็นไหมครับเห็นไหม ตัวหนังสือเห็นไหม ฝั่งนี้ EP นะครับเห็นไหม EP เนี่ยหนังสือมันจะแตกตัวยันตัวสีเนี่ยมันจะแตก แต่ กระดาษโปรไม่แตกครับ คือกระดาษคุณภาพดีครับมันต่างกัน นี่เห็นไหมข้างบนเป็นโปรนะ กระดาษโปรนะข้างล่าง EP เห็นไหมครับเห็นไหม ความละเอียดต่างกันครับ ยิง การยิงสีการอะไรเหมือนกันหมดต่างแค่กระดาษครับเนี่ยมันจะเพี้ยนเป็นแบบนี้เลยครับกระดาษเห็นไหมจุดสีน้ำเงินนะตรงนี้นะเห็นไหมการยิงเม็ดสีของกระดาษกระดาษ EP มันจะเป็นจุดๆๆแล้วจุดตรงเนี้ยมันก็มีสีอยู่แต่ว่าข้างบนเห็นไหมครับนี่ กระดาษนะ นี่กระดาษปู กระดาษปูมันจะเป็นมันจะละเอียดมากแทบจะไม่เห็นจุดแต่มันเป็นจุดแบบแต่ละเอียดเล็กๆมากๆซอยเล็กๆเล็กกว่า EP EP มันจะเป็นจุดแบบนี้นะครับแต่กระดาษปูไม่เป็นจุดจะเป็น คลื่นๆเล็กๆเนี่ยจุดสีน้ำเงินนะนี่ใน1นิ้วนะ ดูจุดสีน้ำเงินใน1นิ้วเห็นไหมชัดเลยครับชัดเลย ดูหน้าหลวงพ่อต่างกันไหมครับ เห็นไหม ความคมชัดต่างกัน ความคมชัดต่างกันเลยครับมาดูวิธีแยกยังไง กระดาษถ้ามองเผินๆนะครับถ้าข้างด้านหลังเนี่ยมันไม่ด้านหลังภาพเนี่ยไม่มียี่ห้อบอกว่าจะรู้ได้ไงเพราะตาปั๊มก็เหมือนกันสีก็เหมือนกันดูเส้นขอบครับ เส้นขอบเส้นสเกลนะครับเห็นไหม ถ้าเป็นกระดาษ EP เป็นสีดำเห็นไหมสีดำปึ๊ดเลยดำปึ๊ดเลยดำแบบดำดำเลยแหละดำปึ๊ดเลย เนี่ยเห็นไหม ดำปึ๊ดเลย ดำเลยครับ ทีนี้ โปเป็นสีอะไรมาดูเอา ผมส่องเป็นสีเทาอมม่วงนะครับ เทาอมม่วงครับ เป็นเทาอมม่วง มีทุกบานครับผ่านมือผมก็3บาน4บาน ทุกบานจะมีเส้นแบบนี้ครับเส้นขอบแบบนี้ เหมือนกับกระดาษ EP แต่ EP ดำปึ๊ดเลย เหมือนปากกาขีดเลยแต่อันนี้มีแต่มันจะเป็นเส้นสี สีม่วงๆเทาๆม่วงๆนะครับ เทาม่วงๆประมาณนี้ครับ วิธีแยกนะครับวิธีแยก นี่ ด้านหลังก็มีการปั๊มเหมือนกันครับแต่ ที่ส่วนมากที่ผมเห็นนะด้านหลังที่มีการปั๊มนะเดี๋ยวกันนะปึ๊บ ด้านหลังที่มีการปั๊ม ยันเนี่ย ถ้าเป็นกระดาษ EP จะปั๊มไม่ค่อยสวย ปั๊มหมึกเลอะ อันนี้ผมสังเกตนะครับผมสังเกตเองนะส่วนตัวผมนะ จะปรับปั๊มหมึกเลอะเนี่ยนี่ EP อันหนึ่งเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเลอะเนี่ยเลอะเลอะ แต่กระดาษโปจะปั๊มสวยงามครับหมึกคือเหมือนหมึก เนี่ยสวยงามเลยครับปั๊มสวยงามเนี่ยปั๊มสวยงามมากนะครับ สีจะไม่เข้มเกินไปไม่จางเกินไปจะพอดีครับ ในกระดาษโปนะครับโกดักโปนะครับ เนี่ยครับ คือ ของปลอมเนี่ยผมก็เห็นนะเขาก็เอากระดาษโปมานะแต่ทำไม่เหมือนครับจะมืดตึ๊บเลยทำสีเนี่ยพวกสีพวกภาพเนี่ยสีไม่ได้ใกล้เคียงเลยมืดตึ๊บเลย แล้วตบวงตาปั๊มนี่เขาก็เหมือน อัดออกมาอัดมาเลยเอารูปเนี่ยไปสแกนออกมาเลยมันก็ไม่มีคลื่นไม่มีอะไร แล้วก็แบบเบี้ยวๆบูดๆสีหมึกนี่เพี้ยนไปหมดเลยครับ ทำได้ไม่เหมือนครับ กระดาษโปนี่ทำไม่เหมือนแน่นอนครับปลอมไงก็ไม่เหมือนครับ แล้วจุดที่ผมบอกครับจุดสีน้ำเงิน นะ จุดสีน้ำเงิน โอ้ไม่ได้ติดมาครับให้ดูตรงนี้แล้วกัน นี่จุดคือลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือหลวงพ่อกวยจุดที่2เห็นไหมครับจุดสีน้ำเงินเป็นความบังเอิญเหมือนกัน ของภาพสีเปียที่มีทุกบาน ที่มีทุกบานมีมากมีน้อยต้องมีครับ ถ้ามีมากก็เป็น5นิ้ว11นิ้ว14นิ้ว20นิ้วอาจจะมีชัดไอ้ชัดเป็นสีน้ำเงินจ๋าๆเลยครับแต่ว่าถ้าเป็น1นิ้ว1นิ้วจะเห็นน้อยเห็นเป็นจุดๆที่ผมเคยให้ดูนะเป็นจุดๆจุดๆๆจะมีน้อยถ้าเป็นกระดาษโป เห็นไหม ถ้าเป็นกระดาษโปเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ต้องดูในนี้แป๊บนึงนะครับ ถ้าเป็นกระดาษปูก็จะเห็น ชัดขึ้นมาเหมือนกับ แผ่นใหญ่เลยเหมือนกับ5นิ้วเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นเห็นไหมเนี่ย ให้ดู5นิ้วนะ อันนี้5นิ้วเห็นไหม มองไม่เห็นไม่เป็นไร คือชัดแล้วกันครับไอจุดน้ำเงินลายมือจุดที่2ของหลวงพ่อกวยนะครับชัดครับ ง่ายเลยหนึ่งเลยดูแยกกันยังไงบางคนเขาไม่มีไอ้นี่นะไม่มียี่ห้อข้างหลังเห็นชัดนะ หนึ่งเลยพี่เทียบเลย ดูสีก่อน สีเข้มๆอ่ะ สีเข้มๆนะสีเข้มๆก็เป็น กระดาษโปครับ สีจางๆลงมาหน่อยก็เป็นกระดาษ EP ครับง่ายๆเลยเนี่ยจะออก EP จะออก อมเหลืองๆหน่อยถ้าเป็นกระดาษโปจะเป็นออกสีเข้มๆออกสีน้ำตาลนะครับ คือเรายังไม่พูดถึงของปลอมนะของปลอมยังห่างอยู่ทำห่างอยู่นะดูเส้นสเกลที่ผมบอกเส้นขอบเส้นอะไรเนี่ยสีดูหมึกปั๊ม หมึกปั๊มส่วนมากก็ถ้าเป็นกระดาษโกดัก โปครับจะปั๊มสวยงามเนี่ยปั๊มแบบ ปั๊มสวยงามมากครับเหมือนคนปั๊มนี่ปั๊มคือปั๊มปั๊มนี่ปั๊มก็คือถ้าเป็นภาพขาวดำเหมือนคนปั๊มแบบ เหมือนจุ่มหมึกแบบเหมือนจุ่มเยอะไปหน่อยแล้วก็ปั๊มเอียงหน่อยอะไรหน่อยประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการดูของภาพ แยกวิธีการแยกนะครับแยกว่าอันไหน ภาพซีเปีย ไม่ใช่อันไหน กระดาษโป อันไหนกระดาษ EP ครับวิธีการแยกมีกระดาษ2แบบครับนะจะไม่ง่ายกระดาษภาพซีเปีย P64 มีกระดาษ2แบบคือกระดาษ EP เรียกง่ายๆคือกระดาษ EP กับกระดาษโปรครับกระดาษโปรก็คือเป็นของหายากเป็นของนิยมของ rare item นะครับ ถ้าเป็นขาวดำปี65ก็มียี่ห้อเดียวกระดาษยี่ห้อเดียวคือกระดาษ EP แต่ทีเนี้ยกระดาษโปรอ่ะกระดาษ กระดาษโปรอ่ะก็คือบอกเลยว่าไม่ได้ มีให้เห็นกันง่ายๆไม่ได้มีให้เห็นง่ายไม่ได้มาขายตามตลาดทั่วไปวางแผงตามแผงใบละ10 บาท20 บาทไม่มีครับ อันเนี้ยเขาเหมือนแบบ เหมือนยันเสือนะครับเหมือนปั๊มยันเสือเขาจะให้เฉพาะคนที่ แบบ สำคัญเนี่ยคนสร้างอะไรประมาณเนี่ยครับ เพราะว่ากระดาษเนี่ย มี ผมถามเขานะเขาก็เดาไม่ถูกเขาก็ไม่รู้ว่าสร้างเท่าไรอะไรยังไง แต่ก็ประมาณ20 30ประมาณนี้ครับมันเดาไม่ได้ครับเพราะหมุนเวียนในกลุ่มในโลกโซเชียลก็ผมนับได้อยู่ไม่ถึง10 บานนะครับ ไม่ถึง10 บานนะครับ ของเก๊ก็มีมาลงถามในกลุ่มอะไรผมก็ตอบไปมันแค่ดูในภาพมันก็ห่างแล้วครับทุกอย่าง พิมพ์เหมือนดูพระครับดูพระก็ดูพิมพ์ ดูอะไรก่อนแต่มันห่างครับเรื่องพิมพ์เรื่องอะไรมันห่าง ทีเนี้ยกระดาษ โปรกับ EP เนี่ยกระดาษโปรเนี่ยบานใหญ่สุดผมเห็นอยู่ภาพ 5 นิ้วนะครับ5 นิ้ว คือกระดาษไอซีเปียเนี่ยมันจะมีอยู่5 นิ้วแล้วก็11 นิ้วเลยนะไม่มี7 นิ้วนะครับไม่เหมือนขาวดำนะ แต่เนี่ยผมไม่รู้ว่า11 นิ้วมีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือเนี่ย5 นิ้วมีแน่เนี่ยคือบานนี้ครับเนี่ยเป็นยี่ห้อขึ้นปั๊ม มีแน่ ทีเนี้ยแต่ใน1 นิ้วเนี่ยกระดาษโปรเนี่ยเป็นที่นิยมมากครับเป็นที่นิยมมากมีแต่คนให้ผมหาครับให้ผมหาให้หน่อยเนี่ยเท่าไหร่ก็สู้ผมจะไปหาที่ไหนครับคนสร้างเขายังมีคนละใบ2ใบก็ไม่รู้กระจายไปไหนหมดนะครับเพราะมัน เขาก็ไม่รู้เขาเพิ่งมาเนี่ยครับเพิ่งมาสังเกตว่าอ๋อมันชัดกว่ากันอะไรประมาณนี้ครับมันชัดกว่ากัน ผมก็เพิ่งรู้ แต่ก็เห็นกันในกลุ่มก็มีนะแต่เขาไม่ขายกันครับเห็นพี่คนหนึ่งครับ มีเขาไม่ขายเขาไม่ได้มีราคาอะไรเพราะว่าเขาศรัทธานะเพราะมันหายากผมยังมีใบเดียวอยู่เลยเนี่ย <laughs> เหลือใบเดียวเนี่ย หายากคนสร้างก็มีน่าจะมีคนละใบอะ ละใบสองใบอะไม่ได้หายง่ายนะครับ ไม่ได้หายง่าย สร้าง900บาทนะคิดดูครับซีเปียทั้งหมดสร้าง1 นิ้วนะสร้าง900บานแต่ ภาพกระดาษโปนะมี20บานนะ20-30 บานนะประมาณนี้ครับโหจะน้อยขนาดไหนอะ เพิ่งมาสังเกตกันนะเพิ่งมาสังเกตกันเพิ่งมาดูกันโอ้มันชัดกว่ากันกระดาษมันคุณภาพดีกว่ากันการยิงเม็ดสีการอะไรก็ดีกว่ากัน แต่ว่า กระดาษซีเปียเนี่ย ภาพซีเปียเนี่ยสร้าง900ก็จริงนะครับ แต่เขาแจกไปกับหนังสือกระจายไปทั่วประเทศแล้วนะไม่ใช่อยู่กับนักเล่นพระนะตัวเนี้ยคือเผลอน้อยกว่าภาพ ขาวดำอีกเพราะขาวดำก็เพิ่งมาทำแจก เพิ่มตอนหนังสือมันเหลือเนี่ยครับเหรียญพระเขารู้เขาก็ไปกว้านซื้อกันไปกว้านเก็บกันอยู่กับเซียนพระเยอะขาวดำแต่ซีเปียนะอยู่กับเหมือนพวกศรัทธาคือพวกศรัทธาจริงๆนะที่เขาชอบไปชุดเล็กๆนะสมัยนั้น ก็เล่มหนึ่งพันกว่าบาทเองครับ1,200 1,200แล้วครับได้รูปแบบเนี้ย2ใบรูปนี้อีกรูปนี้อีกเห็นไหมคุ้มไหมล่ะ ก็กระจายไปแล้วครับกระจายสู่ ลูกศิษย์ ทั่วไปหมดแล้วครับไม่ได้อยู่กับเซียนพระแล้วตอนเนี้ย ก็คือเหลือน้อยน้อยไปต่างประเทศก็เยอะนะครับไปต่างประเทศก็เยอะ พวกต่างประเทศนะสั่งผมเยอะผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนผมก็เหลืออย่าง2ใบ3ใบเหมือนกันครับ มีน้อย เนี่ยวิธีการแยกอย่างที่ผมบอกครับวิธีการแยกไม่ยากหรอกแยกหนึ่งเลยดูสีก่อนดูความคมชัดดูจุดที่ผมบอกอะ ดูจุด ดูจุดสีน้ำเงินนะดูจุดสีน้ำเงินดูภาพตัว ขอบสเกลคือขอบเส้นสีเนี่ยใช่ไหม ดูขอบนี้ก็ได้ความเข้มเห็นไหมดูความเข้มนะ ดูความเข้มของภาพเห็นไหมมันจะเข้มกว่ากันเนี่ยอันนี้อันโปรนี่ EP มันจะเข้มกันเห็นไหมเข้มกว่ากัน เข้ม คือเหมือนกระดาษมันรองรับสีได้ดีกว่านะ รองรับสีได้ดีกว่า ของปลอมยังห่างนะครับของปลอมยังห่างยังทำมาห่างแต่ว่าสำหรับผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้ คนอื่นโอ้ก็เห็นซื้อกันมานะซื้อเรามาถามผมก็โอ้ จะพูดยังไงครับเพราะว่า เขา ทำออกมาเนาะคือไปห้ามเขาอะไรเขาอัดกันออกมาบางทีก็บอกอัดแจกอัดแจก ของปลอมนะพูดถึงของปลอมนะอัดแจกแต่ว่าค่าส่ง50เลยมัน นั่นก็เรื่องของเขานะครับก็อัดแจกนะแต่ว่ามันไม่ใช่ที่ฟิล์มรูปที่มันออกจากต้นฉบับจริงจากฟิล์ม ที่หลวงพ่อกวยท่านสั่งไว้จริงๆครับว่าเอาฟิล์มเนี่ยไปอัด เพิ่มกี่ครั้งก็ใช้ได้ผลดีเหมือนเดิมแต่ว่าจะเอารูปเนี่ยไปอัด ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้แต่เนี่ยรูปที่รุ่นแจกหนังสือเนี่ยรุ่นแจกหนังสือหลวงพ่อกวยเนี่ยคือเป็นมาตรฐานสากลละ ของวงการของรุ่นนี้ละ รุ่นนี้ละก็จะมีที่เปียก็จะมีรุ่นที่ลุงกมลท่านอัดไว้ส่วนตัวไว้แจกนะครับนั่นก็ส่วนน้อยนะครับมีส่วนน้อยก็เป็นคนละแบบคนละ โรงคนละร้านกันอัดคนละร้านก็จะไม่เหมือนกันจะไม่เหมือนกันคนละแบบ คนละสีก็แบบเดียวกันเนี่ยแต่เป็นคนละสีคนละกระดาษคนอะไรไป นี่ก็หวังว่ามีประโยชน์นะครับผมสอนวิธีการดูก็ไม่ น่าจะเข้าใจยากนะ <laughs> น่าจะเข้าใจง่ายนะกระดาษโปรกับกระดาษ EP ต่างกันยังไง เพราะว่าผมทำคลิปนี้ก็เพราะว่ามีคนมาถามผมหลายคนเลยพี่กระดาษ EP ดูยังไงกระดาษโปรดูยังไงครับก็ดูง่ายๆครับเนี่ย ง่ายๆนะก็ดูข้างหลังเนี่ย EP เขาเขียน EP กระดาษโปรเขาเขียนโปรแต่ว่าถ้าไม่มีเขียนเลยเราก็ต้องมาดูสีเปรียบเทียบสีเปรียบเทียบจุดต่างๆว่าแท้ไม่อะไรก่อนถ้าแท้ก็มาดูรอยปึกรอยปั๊ม ไม่ยากไม่ยาก ถ้าจะให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็สงสัยเรื่องอะไรผมก็ทำคลิปให้ลงให้ดูนะครับให้อธิบายลงให้ดูมันจะได้เข้าใจตรงกันจะไม่ได้ไปซื้อของเก๊ของปลอมของเลียนแบบอะไรประมาณเนี้ย ของแท้แท้เนี่ยที่เขามีกันอยู่ที่เขาลงขายอยู่ก็มี ไอ้พวกของเก๊ที่มันคล้ายๆกันก็ อย่าไปยุ่งอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ยุ่งหรอกครับแค่จะขายก็ขาย <laughs> ไม่ยุ่ง ผมแค่แนะนำให้คน ทุกคนดูเฉยๆว่าแบบเนี้ยมันแท้นะน่าเก็บนะเพราะอนาคตต่อไปก็จะไม่มีแล้วครับเพราะเขาไม่อัดแล้ว ในเรื่องจริงเขาไม่อัดแล้ว หมดแค่นี้ครับ คลิปนี้คงหวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเห็นมีประโยชน์หรือชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ